ผัดไม่ได้หยุดเลยทอดปอเปี๊ยมไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นอาถาดอุ่นอาหารเอาไปใช้จริงใช้จังใช้ทั้งวันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันมีข้อควรระวังเนี่ยเรื่องนี้คุณต้องรู้

Il a pas le droit de manger. Oui, Il y a des légumes hein Oui, ah oui, c'est pour ça. Bonne journée le de le le temps de voir toutes les plantes, mais... oui, le Il y avait disait... le le

C'est euh, pas grave, mais... C'est Une poulet Pour manger tout de suite Ah oui Ça sent bon en tout cas. Euh, les poulets, c'est long. Vous voulez pour manger comme ça Oui, ça marche comme ça, oui. Est-ce oui. que tu tout

Bonjour Vous voulez manger euh, euh, ça chaleur Je prends Gracias.

On est ensemble ou pas Ah non, mais on peut en avoir des choses. Ah d'accord หกโมงเย็นจ้าหกโมงสิบนาทีนะคะเราเก็บของเรียบร้อยแล้วก็เอาของขึ้นรถแล้วกำลังจะกลับบ้านเออหมดแรงขายดีมากอันนี้่นี่ เจอเจอคนรู้จักข้ามถนพอนดีวันนี้ขายดีสุดๆเลยฝนไม่ตกนะคะฝนมาตกช่วงห้าโมงครึ่งก็พอดีตอนเก็บร้านนะคะดีมากๆเลยอ่ะเป็นจริงๆแล้วเอองานประจำปีฝนตกทุกปีนะคะภาษาไทยเรียกว่าอะไรปะไอีสเตอร์ ปกติแล้วงานวันอีสเตอร์ฝนตกทุกปีนะปีนี้ก็ตกแต่ตกตอนห้าโมงเย็นมือถือกล้องไม่ไหวแล้วมือสั่นหมาห,นะหมดแล้หมดแรงหมดแรงจริงๆเลยคือทำสต็อกมาทั้งอาทิตย์พอเลี้ยงไปรับลูกกันตาก็จะปิดแบบเหนื่อยกันมากเหนื่อยกันทุกคนเลยขายดี ขายดีเวอร์วังเอาของมาเต็มตู้แช่แข็งเพืเ่อนๆขายหมดเกลี้ยงไม่เหลือขายของขายของวันนี้นะไม่ต้องขายของอีสามอาทิตย์ <c oughs> กําไร <c oughs> แต่มาได้ต้องขายต้องขายคือปีหนึ่งมันก็มีครั้งเดียวเนาะโอเคเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังที่บ้านนะ มาถึงช่วงท้ายคลิปค่ะจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วได้อะไรบ้างจากงานปีนี้นะจ๊ะปีนี้นะคะขายดีมากเพราะว่าอากาศดีมีแดดทาให้แมค่ค้าอย่างดิฉันนะคะมีกำลังใจมากในการขายของปีนี้ส่วนปัญหานะคะมันเหมือนจะไม่มีอะไรเพราะเราเตรียมความพร้อมไปเรียบร้อยแล้วนะปัญหาก็คือ มาจากอุปกรณ์ที่เราเอาไปนะคะเราใช้ไฟเยอะเนาะก็มีการดึงไฟซิลินใช้ไฟเยอะเพราะว่ามีตัวหม้อทอดนะคะตัวนั้น3,500วัตต์เตาไฟฟ้า3,500วัตต์ตู้แช่แข็งเท่าไหร่ตู้แช่แข็งน่าจะประมาณไม่ถึงไม่ไม่น่าจะถึงพันวัตต์นะแล้วก็ตัวถาดอุ่นอาหาร1,000วัตต์นะคะ ใช้ไฟทั้งหมด4อย่างมันก็จะมีการดึงไฟกันบ้างกระตุกบ,บ้างไฟตัดบ้างอย่างเงี้ยเออซิลินก็ต้องหยุดไอตัวเตาไฟฟ้าไปตัวหนึ่งโชคดีที่ยังมีเตาแก๊สไปนะคะก็ใช้เตาแก๊สผัดงานแบบนี้ไปคนเดียวไม่ได้เลยต้องทำสองคนซิลินแบ่งหน้าที่กับพ่อเลี้ยงนะคะว่าให้เขาอยู่หน้าร้านดูแลลูกค้าไปซิลินมีหน้าที่ทอดบอเปียกับผัดแค่นั้น แล้วซิลินก็ผัดไม่ได้หยุดเลยทอดปอเปียไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นหม้อทอดของซิลินะจะมีสองช่องไอ้ตัวใหญ่นะคะข้างละสิบลิตรซิลินทอดไปครึ่งวันใช่ไหมซิลินก็เปลี่ยนมาเป็นหม้อสองเพราะว่าปอเปียะที่ห่อไปอะ่ะมันแตกมันแตกหลายชิ้นแล้วพอมันแตกนะ้ำมันก็ดําแล้วมันก็ไม่สวยซิลินอะเวลาห่อปอเปียะคือมันห่อด้วยปริมาณเยอะไงบางทีเราก็ รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจหอมันก็มีบางอันที่หอไม่ดีใช่ไหมมันก็เลยแตกแล้วก็ส่งผลให้น้ํามันของเราเนี่ยดําดูไม่น่ารับประทานทาั้งๆที่เป็นน้ํามันใหม่นะแต่มันก็จะดําเร็วก็ยังดีที่มีหม้อทอดสองหม้อนะคะที่ไว้ใช้เปลี่ยนน้ํามันเรื่องถาดอุ่นอาหารหลายคนโดนซิลินวางยาไว้แล้วแล้วอยากจะได้โดยเฉพาะน้องแพร เอ่อวันนั้นซิลินรีวิวเครื่องหั่นผักน้องก็ซื้อตามเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะวันนี้น้องได้เข้ามาดูคลิปซิลินที่ซื้อถาดอุ่นอาหารคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้นะคะว่าถาดอุ่นอาหารเอาไปใช้จริงใช้จังใช้ทั้งวันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันร้อนจริงไหมแล้วมันมีข้อควรระวังเนี่ยเรื่องนี้คุณต้องรู้มันร้อนจริงมันร้อนดีมากแต่ พอเอาไปใช้ในกลางแจ้งอ่ะปรากฏว่ามันมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นก็คือลมความร้อนอ่ะมันลงมาแบบนี้ใช่ไหมมันลงมามันก็จะ,จะ,จะกระจายความร้อนแบบนี้ตรงถาดอุ่นอาหารของเราพอดีพอมันมีลมคุณผู้ชมปรากฏว่าความร้อนไม่สเสถียรคุณผู้ชมก็คิดเอาสิลมทั้งสี่ทิศอ่ะมันก็วนวินไปวินมาปอเปี๊ยของดิฉันก็ไม่ร้อนดังตั้งใจนั่นแหละ แล้วซิลินไม่รู้เลยว่าป่อเปีย๊ยมันไม่ร้อนจนกระทั่งลูกค้าคนนึงเขามาบอกว่าถาดอุ่นอาหารคุณไม่ได้เปิดหรือเปล่าปอเปีย๊ยะมันไม่ค่อยร้อนเลยเออนั่นแหละซิลินจึงถึงมาดูเฮ้ยจริงว่ะมันมีลมเนี่ยถ้าลูกค้าคนนี้ไม่บอกนะก็ขายแบบนั้นนะทั้งวันซิลินก็ต้องไปเอาฟลอย์อลูมิเนียมนะคะมาปิดเขาเอาไว้เออนั่นแหละมันถึงจะกลับมาร้อนเหมือนเดิม อันนี้เพื่อนๆต้องระวังเลยถ้าเอาไปใช้นอกสถานที่นะคะโดยเฉพาะที่ที่มีลมเนี่ยควรจะหาอะไรนะคะมาคลุมเอาไว้เออแล้วพอเอามาคลุมไว้อะซิรินว่าประสิทธิภาพของมันดีกว่าเดิมอีกมันจะเหมือนเตาอบย่อมๆคือมันดีมากแล้วมันก็รักษาอุณหภูมิความร้อนและความกรอบของปอเปี๊ยะของเราเอาไว้ได้อีกนะมันเหมือนกับคุณเอาปอเปียไปเข้าเตาอบอะนึกออกไหม เออน้ำมันมันก็จะคลายออกแล้วมันก็จะคงความกรอบไว้อีกแต่ข้อควรระวังอีกนิดนึงก็คืออย่าทิ้งไว้นานเพราะอย่าลืมว่ามันทำงานคล้ายเตาอบถ้าคุณไว้นานมันก็จะแห้แงแห้แงแห้งแล้วก็แห้งคุณลองนึกถึงคุณลืมปอเปี๊ยะไว้ในเตาอ,อบนานๆอะ่ะเอออารมณ์ประมาณนั้นเลยแต่ถ้าคุณอยากจะแบบวางเอาไว้สัก30นาทีอย่างเงี้ยซีลินะได้ อุ่นนะไว้อยู่อย่างนั้นสามสิบนาทีอ่ได้แต่ถ้าหลังจากนั้นมันก็จะแห้งลงเรื่อยๆนะอันนี้เพื่อนๆเอาไปใช้ก็ระวังแล้วกันแต่ถ้าเอาถาดอุณอาหารอันนี้ไปใช้ในที่ร่มในบ้านเนาะมันไม่มีลมไม่มีอะไรก็เอาไว้แบบนี้ได้ของมันต้องมีว่ะอันนี้ซิลินว่านะใครเป็นแม่ค้านะของมันต้องมีอ้าว ไปพิจารณากันดูนะจ๊ะถ้าใครอยากจะได้นะถ้าขายแบบซิลินนะลูกค้ามากินเลยแล้วงานใหญ่ๆอย่างนี้นะซิลินว่ามันต้องมีนะวีเนี่ยซิลินว่ามันมันดีมากคือเราไม่ต้องเอาปอเปี๊ยะไปผ่านน้ำมันอีกครั้งหนึ่งอะของทออไปผ่านน้ำมันบ่อยๆมันก็ไม่ดีใช่ไหมละ่ะเออคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโอ้โหบัวอาเบียนโต จบไปอีกหนึ่งงานจ้าเราก็จะกลับมาทำงานตามปกตินะคะต่อจากนี้ก็จะมีขายของประจำวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็จัดงานนะคะงานแต่งให้หมามมาเนาะหลังจากนั้นก็จะมีอีเวนต์สองวันนะคะฝาออกติดตามกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายโอ้โหบัวยึดละที่ตรงนั้นยึด สวยนะหลายคนบอกว่าเหมือนดิสนีย์แลนด์สวยสวยจริงสวยจัง